บันทึกกรรมตอน มงคลชีวิต หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมได้ถ่ายทอดเรื่องราวจากชีวิตจริงที่เกิดขึ้นในวัยเยาว์ของท่าน เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยคติธรรมสำหรับการดำเนินชีวิต โดยเน้นถึงการทำความดี ความอดทน และการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ซึ่งไม่เพียงแต่จะส่งผลดีในชาตินี้ แต่ยังมีผลถึงชาติภพอื่นๆตามหลักของกฎแห่งกรรม นี่คือเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงการเวียนว่ายตายเกิดของคนเรา ที่เชื่อมโยงด้วยความดีและการเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที ซึ่งเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานที่สำคัญของมนุษย์ ในสมัยที่หลวงพ่อจรัญยังเป็นวัยรุ่น ท่านได้ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านสวนคลองบางแวก กับคุณลุงสอนศิลปะบรรเลง เพื่อเรียนดนตรีไทยและทำงานช่วยเหลือครอบครัว ท่านใช้ชีวิตในแบบที่เรียบง่าย ร่วมแรงร่วมใจกับครอบครัวคุณลุง ไม่ว่าจะเป็นงานสวนหรืองานเรียนรู้ดนตรี แต่สิ่งหนึ่งที่ติดตัวท่านมาตลอดก็คือ ความตรงไปตรงมาในการแสดงความคิดเห็น ซึ่งบางครั้งอาจทำให้เกิดปัญหา ครั้งหนึ่ง สมัยหลวงพ่อเป็นเด็กได้ไปที่วัดตโนด ท่านได้เห็นหลวงตาผู้หนึ่งสูบฝิ่นและเสพกัญชา โดยความซื่อตรงและไม่เกรงใจของท่าน ท่านจึงพูดออกมาอย่างแรงว่า
พระอย่างนี้เรานับถือไม่ได้หรอก ท่านควรเป็นแบบอย่างที่ดีนะ
คำพูดของหลวงพ่อในวันนั้นทำให้หลวงตาโกรธแค้นและผูกพยาบาท หลวงพ่อจรัญเองก็ไม่ได้ใส่ใจหรือคิดว่าจะเกิดเรื่องขึ้นอีก จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อหลวงพ่อได้รับการขอให้ไปบรรเลงพิณพาทย์ในงานศพที่วัดอีกแห่ง แต่หลวงพ่อพักอยู่ที่วัดตโนด หลวงตาผู้ผูกพยาบาทก็ได้ยุยงเด็กวัดหลายคนให้มารุมทำร้ายหลวงพ่อ
มันต้องเป็นบทเรียนให้ไอเด็กปากเสียคนนี้
หลวงตาพูดพร้อมกับสั่งให้เด็กวัดลงมือ เด็กวัด 7-8 คนรุมทำร้ายหลวงพ่อจรัญซึ่งตัวเล็กกว่า ท่านพยายามต่อสู้ แต่เพราะมีกำลังไม่พอจึงเริ่มพ่ายแพ้ ท่านรู้สึกหมดหวังและคิดว่าคงจะไม่รอดพ้นจากเหตุการณ์นี้ ทันใดนั้นเอง โยมมัน ชายผู้มีจิตใจที่ดีงาม พายเรือผ่านมาเห็นเหตุการณ์เข้า ทันทีที่เห็นเด็กวัดรุมทำร้ายท่าน เขาก็ตะโกนไปด้วยเสียงอันดัง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกแกทำอะไรกัน รุมทำร้ายเด็กคนเดียวแบบนี้ใช่คนหรือเปล่า
เด็กวัดชะงักไปด้วยความตกใจ โยมมันรีบขึ้นจากเรือแล้วเข้ามาช่วยหลวงพ่อทันที จูงมือท่านลงเรือแล้วพากลับบ้าน โยมมันดูแลหลวงพ่อ ซึ่งในขณะนั้นเป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ หาน้ำหาข้าวมาให้ พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า
อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวเถอะอาตี เดี๋ยวช่างทำกับข้าวให้กิน
หลวงพ่อรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของโยมมัน แม้บ้านของเขาจะเป็นเพียงกระต๊อบเล็กๆ แต่ทุกสิ่งในบ้านถูกจัดไว้อย่างสะอาดเรียบร้อย ความอบอุ่นและความเอื้อเฟื้อของโยมมัน ทำให้หลวงพ่อรู้สึกปลอดภัย หลังจากทานข้าวเสร็จแล้ว โยมมันก็มานั่งสนทนาด้วย โยมมันถามด้วยความห่วงใยว่า
ทำไมไปมีเรื่องกับเด็กวัดล่ะอาตี
หลวงพ่อจรัญถอนหายใจยาวแล้วตอบไปว่า
ผมไปพูดจาไม่ดีใส่หลวงตานะครับ เขาทำอะไรไม่สมควร ผมก็เลยด่าไป แต่ไม่คิดว่ามันจะทำให้เขาผูกพยาบาทผมถึงขนาดนี้
โยมหมั่นยิ้มบางๆและให้คำแนะนำอย่างเมตตาว่า
อาตี อย่าพูดอะไรแรงเกินไป บางครั้งเราต้องรู้จักอดทนต่อคนที่ทำผิด บางอย่างที่เราทำในวันนี้อาจมีผลในวันหน้าก็ได้นะ
หลวงพ่อจรัญไม่เคยลืมพระคุณของโยมหมั่นเลย ท่านเก็บความทรงจำนี้ไว้ในใจเสมอ แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายปี หลวงพ่อได้บวชและกลายเป็นพระที่มีชื่อเสียง แต่ท่านไม่เคยได้กลับไปที่คลองบางแวกอีก จนกระทั่งมีโอกาสในปีพ.ศ. 2529 หรือ 2530 โยมสุนี ลูกสาวของโยมหมั่น ได้มานิมนต์ท่านไปทำบุญวันเกิดให้แม่ของเธอ เมื่อท่านไปถึงบ้านโยมสุนี ท่านก็เห็นรูปโยมหมั่นที่แขวนอยู่บนผนังบ้าน ท่านจำได้ทันทีว่าเป็นคนเดียวกันกับผู้ที่เคยช่วยชีวิตท่านในวัยเด็ก
นี่คือคุณโยมหมันที่เคยช่วยชีวิตฉันไว้นี่นา
ท่านพูดออกมาด้วยความตื้นตัน โยมสุนีตอบอย่างภาคภูมิใจว่า
ใช่ค่ะ เตี่ยของดิฉันเอง ท่านเป็นคนใจดีและชอบช่วยเหลือผู้คนเสมอ
หลวงพ่อจรัญได้เล่าเรื่องราวในอดีตให้ครอบครัวโยมหมั่นฟัง ท่านย้ำว่าความดีที่โยมหมั่นทำไว้ได้ช่วยชีวิตท่านในวันนั้น และท่านจะไม่ลืมพระคุณนี้ตลอดไป
ถ้าไม่ได้โยมหมั่นในวันนั้น ชีวิตของอาตมาคงไม่อยู่ถึงวันนี้ โยมหมั่นเป็นคนที่มีจิตใจดีจริงๆ นี่บุญคุณนี้อาตมาไม่เคยลืมเลย มนุษย์เราต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร ถ้าเราทำดีต่อกันไว้ จะได้เป็นญาติพี่น้องกันต่อไปในภพชาติหน้าแน่นอน
เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเมตตาและการเกื้อกูลกันในชีวิตของมนุษย์ กฎแห่งกรรมทำให้คนเรากลับมาพบกันอีกครั้ง แม้ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน ความดีที่ทำไว้จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้เรามีชีวิตที่มั่นคง หลวงพ่อจรัญได้สรุปไว้ว่า การทำความดีเป็นมงคลชีวิตที่สำคัญที่สุดเราไม่รู้ว่าชาติภพหน้าจะพาเราไปพบกับใคร แต่หากเราทำดีเอาไว้วันนี้ พรุ่งนี้ก็จะเกื้อกูลเราไปตลอดทั้งชีวิต และในชาติภพต่อไป เรื่องนี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจให้เราระลึกถึงคุณธรรม ความเมตตาและความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนในชีวิต องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญบุคคลผู้มีความกตัญญูกตเวทีว่า เป็นบุคคลผู้หาได้ยากยิ่งในโลก